เนาะแจ๊คกี้ดูนิ่มมากแบบสุขุม
เออ
แล้วหนูคือ
กะโหลกดีดกะโหลก ดีดไปเลยเออ แค่พูดแค่พูด
เออ
ใช่ไหม
เออ
อ่ะคนสนิทของเขาที่เล่าเรื่องเพื่อนกันแต่ว่าคนสนิทที่เรียกว่ามีอิทธิพลกับเราเนี่ยของเธอเนี่ยจะเป็นใครนะมิลลิ
เออ ค่ะ
หนูอะกับยาย
ฮะ
คือจัดกับฉันเหรอ
ยายหนู
อ๋อยาย
ยายแบบ
อ๋อ
จริงๆ
ยายหนู
นึกว่ากับ
เออ
Grandmother
ยายเลย
ยายตัว
grandmother
เออเออเออ
จริง ยายเป็นยายแท้
หรอเป็นคุณยายเหรอ
ก็คือเขาจะมีความแบบว่าแตกต่างกับหนูแบบอย่างชัดเจนก็คือเขาด้วยความที่อายุเราแบบแก็บ
ใช่
มันเยอะมากๆตอนแรกที่หนูอะเพิ่งมาเริ่มแรปอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความงงว่าแบบ
อืม เออ
อืม
เออพูดอะไรอะไรเงี้ย
ทำไมมึงพูดเร็ว
เออทำไมพูดเร็วทำไมไม่รู้จักไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
เออ เออ
พอตอนนี้ก็คือเขาฟังเรื่อยๆจนล่าสุดก็คือเป็นแบบแฟนคลับ number หนึ่ง
อ่า
เออ
ว่าเดินมาบอกแม่ว่านี่รู้หรือยังนี่รู้หรือยังนี่เขาไปออกรายการนี่นะของยายป๋อมแปมนะเขารู้หมดเลยแล้วก็บอกให้
อ่า
เออ
ดูแล้วก็บังคับให้หนูดูตัวเอง
รู้แผนผังของเรา
ว่ารู้หรือยังเนี่ยตัวเองออกรายการแล้วนะอ๋อ
เออ
เออเออ
ซึ่งบางทีหนูก็แบบบางทีหนูก็ไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยบางที
เออเออ
เออ
เรามาถ่ายทำงานแล้วก็ทำงานต่อไปแล้วก็ไม่ได้มาแวะมาเช็ค
เออ
จากที่เมื่อก่อนหนูลูกทำไมไม่ไป Golden Song ล่ะลูก
คืออะไร ใช่
ทำไมลูกไป Rap Is Now ล่ะลูก
ทำไม รู้ ใช่เขาบอก
ทำไมหนูไม่เจอครูสลากับแม่สุนารีหน่อยเหรอลูก
ลูก
ล่าสุดเขามานั่งดูกับหนูแล้วบอก
เออ
นี่ช่องอะไรเนี่ยช่องอะไรเปิดช่องนี้ฉันจะดู Golden Song
เออ Golden
เออ
แล้วก็หันมาบอกนี่ร้องเพลงช้าๆแบบนี้เดี๋ยวเพลงช้า
Song ลูก
หนูบอกโอ้เดี๋ยวลองดูแล้วกันอาจจะเป็นโสดปังเงี้ยไป
เออ เออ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 
อาจจะถูกจริตยายมากกว่ากับความสุดปังนั้น
เออเออแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า
ก็กลายเป็นว่าติดตามหนึ่ง
number one
เอ
number
อ
นะน้อง
one
ส่วนแจ็คกี้ล่ะแจ็คกี้นี่คือจริงๆแล้วคนที่สนิทสนมกับเราเนี่ย
เออ ในวงเนี่ยรวมกันทั้งสี่คนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแตกต่างกันขนาดไหนอ่ะ
เอาจริงถือว่าแตกต่างกันทุกคนเลยครับ
อืม
ใช่อ่ะเริ่มจากใครก่อนดีอ่ะ
อ่า
เติร์กล่ะเติร์กเติ
เออ
เออเออ
ร์ก
พี่เติร์ดก็พี่เติร์ดจะเป็นคนที่ มีความแบบมี energy เยอะ
อืม
ส่วนผมเนี่ย
พลัง
คือถ้าเทียบกับผมเนี่ยผมจะ energy น้อยกว่า
อ่า
นิดนึง
นิดเดียวเองเหรอ
ประมาณ 2.5
หน่วยเป็นอะไรวะเมกะกรัมครับ
ประมาณนั้นแหละแต่ว่าแบบคือแบบว่าคือพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
เออ
energy มันก็จะแบบช่วยเสริมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อืม
ใช่
เอาบางคนเยอะบางคนน้อยอย่างเงี้ย
า อ่า
ใช่แล้ว
อ่ะ
เจมส์ล่ะเป็นยังไงเจมส์
เจมเจม
เจมส์
เขาเป็นคนที่ย้อมผมสีชมพูแล้วผมยังนุ่มสลวยอยู่นะ ตัดภาพไปทางนี้
อะไร อันหนูยังไม่ได้ยอมเนี่ยเอาไง อ่ะ
หนูจ๋าอันนี้เรียกอันนี้จ้ะลูกกาบกาบลูกกาบเออนี่เหมือนกันนะลูกนะ
เอาค่ะ โอเค
แป๊บนึง แจ็คกี้หัวเราะแล้วใช่ไหม
หัวเราะอยู่ครับหัวเราะอยู่
เห็นเจม อ่ะเจมพี่เจมล่ะเจมพี่เจม
เขายิ้มอยู่เออ
เจมส์ก็น่าจะต่างกันเรื่องประสบการณ์คือเขาเข้าวงการก่อนผมไง
อืม
คือผมก็ได้ประสบการณ์ช่วงที่แบบว่าเข้ามาใหม่ๆก็จะเป็น
อื
อืม
ม
คนที่แบบถามเขาตลอดเพราะว่าเขาแบบมีความเป็นแบบ header สูงอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ย
ปอเช่ล่ะปอเช่ของพี่เจนนี่เขาล่ะ
พี่เช่เป็นคนที่แบบสุขุมนุ่มลึก
เหรอ
ใช่นิ่งๆแล้วก็แบบว่าเป็นคนจริงจังกับทุกอย่างในชีวิต
อืม
อืม
เป็นคนนอนเร็วเป็นคนกินอาหารคลีน
อืม
อืม
เป็นคนที่ จะต้องมีหลักการในทุกๆอย่าง
เออ
ใช่
แล้วเธอล่ะแล้วเธอล่ะ
ผมอะครับ
เออ
เป็นคน นิ่งๆเหมือนกัน
แล้วไหนมึงบอกตรงข้ามกับปอร์เช่
แต่ว่านิ่งคนละแบบไงฮะ
อ่
อ๋
ใช่
า
อ
มันไม่เหมือนกันยังไงวะ
มันจะมีนิ่งแบบคิดกับนิ่งแบบไม่คิด
อ๋อเดี๋ยวนะ ผมนี่อย่างนี้ครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือนิ่งขนาดนี้ค่ะ นิ่งคือหลับค่ะ
นี่คือหลับ
เออ